กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่สิบหกสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขเด่นเลขรองนะครับเลขเด่นที่สุดนะครับให้หลักหก เลขเด่นรองนะครับให้หลักสามนะครับ เลขชุดคู่เงินสองตัวนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ สามศูนย์ สามสี่ สามหก สามแปด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่แปด หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดหก เลขชุดสามตัวเต็งโต๊ดนะครับท่านผู้ชม สี่สามศูนย์ เก้าสามสี่ เจ็ดสามหก ห้าสามแปด แปดหกศูนย์ สองหกสาม หนึ่งหกสี่ สามหกแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขเด่นที่สุดเลขเด่นรองนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลมานะครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับปักธงชัยนะครับปักธงชัยนะครับ เลขล่างนะครับให้มาสิบสองชุดนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ชุดเด่นนะครับชุดเด่นสองตัวนะครับห้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ดับสิบล่างนะครับให้หลักหกหลักสามนะครับดับสิบล่างให้หลักหกหลักสาม ให้หลักหนึ่งหลักเจ็ดหลักแปดหลักห้า หลักหนึ่งหลักห้า เด่นห้าวิ่งห้าลูดห้านะครับชอบห้าวันนี้จัดเลยนะครับชุดเดียวนะครับสองตัวนะครับห้าสาม ห้าสาม ห้าสามนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองปักธงชัยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเอาไปปลดหนี้นะครับเอาไปปลดหนี้สินกันนะครับ ตัดเล่นได้ถ้าชอบนะครับบนล่างนะครับท่านผู้ชม ขอให้โชคดีนะครับบนล่างนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด สอง สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเอาไปปลดหนี้ปลดสินกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับวันนี้โชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ